การงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ เกิดเป็นคนต้องสู้ อย่าถอยร่นหลีกหนี ญ้อนว่าทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีจั่งว่าพี่น้องลุงป้าเอิ้นว่าหลาน ทุกข์บ่มีเสื้อผ้าฝาเรือนเพกะพออยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้องนอนลี้อยู่บ่เป็น สมคำเพิ่นเว้าว่า เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิของจริงพี่น้องเอ้ย
การฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล จังหวัดศรีสะเกษ รุ่นที่ 14
นะครับ หลาย ๆ ท่านผมเชื่อนะครับว่าพวกเรามีประสบการณ์นะครับในการที่จะทำนะครับ คือโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะเป็น รูปแบบของการประยุกต์ทฤษฎีใหม่ อยากให้พวกเรานะครับทุกคนนะครับได้มีการลงไปขับเคลื่อนอย่างจริงจัง นะครับ ตัวไหนเป็นปัญหาอุปสรรคตัวไหนทำไปแล้วมันติดขัดอะไรนะครับ เราก็จะมีทีมพัฒนาชุมชนในระดับอำเภอในคอยที่จะให้ดูแลนะครับ แก้ไขปัญหาให้กับพวกเรา
กลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานชาวไทยกว่า 40 ทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
กลุ่มเป้าหมาย เป็นครัวเรือนต้นแบบ และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ จากอำเภอศรีรัตนะ และอำเภอไพรบึง จำนวน 102 คน
อาสาความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย
หลักสูตร 4 คืน 5 วัน เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจหลักกสิกรรมธรรมชาติ ฝึกปฏิบัติฐานเรียนรู้ 10 ฐาน เป็นทางรอดให้พ้นวิกฤต และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และจริงจังในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล นอกจากนั้นยังได้ฝึกภาคปฏิบัติประกอบด้วย การฝึกปฏิบัติสุขภาพพึ่งตน พัฒนาสามขุมพลัง พลังกาย พลังใจ และพลังปัญญา การฝึกปฏิบัติจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคี พัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ หรือเรียกว่าการลงแขก
พ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล
การออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย การฝึกปฏิบัติการสร้างหุ่นจำลองการจัดการพื้นที่ ให้มีความรู้ความเข้าใจการออกแบบพื้นที่เชิงภูมิสังคม ภายใต้องค์ความรู้ใน 6 มิติ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ป่า คน
นะครับช่วงนี้ในรอบ1ปีนี้เราคิดว่า 30% ที่เราสร้างนั้นสามารถใช้อย่างเพียงพอนะครับเนื่องจากพื้นที่ทำโคกของเราค่อนข้างกว้างเราต้องสำรองน้ำไว้ใช้ตลอดปีครับผม
ปรบมือครับ
และการฝึกปฏิบัติการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตหาอยู่หากิน
เป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอน
เมื่อจบหลักสูตรแล้ว ผู้ผ่านการฝึกอบรมต้องนำความรู้ไปออกแบบ และพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาโมเดลของตนเองอย่างเหมาะสมตามภูมิสังคม ให้ประสบความสำเร็จและเห็นผลเชิงประจักษ์ สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำกสิกรรมธรรมชาติ ครอบครัวได้พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น พัฒนาสู่ขั้นก้าวหน้าด้วยการแบ่งปัน ทำบุญ ทำทาน มีมากเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น หรือขายสร้างรายได้และร่วมกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง ให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้
ตอนแรกมาไม่คิดว่า จะเห็นภาพ พวกรุ่นเด็กๆและก็รุ่นผู้ใหญ่ที่ เขาเรานึกว่าเอ๊ะ ทำไมเด็กตอนวันแรกเหมือนเขาไม่ตั้งใจเลย แล้วพอวันที่สองก็ยังเห็นภาพที่เขา ทำมั่งเหนื่อยมั่ง แต่พอ มาเมื่อวันนี้มองเห็นภาพต่างคนกระตือรือร้นที่จะช่วยกันเพื่อให้งานออกมาดีแล้วในความรู้สึกของตัวเอง ว่าทำไม จากคนที่วันแรกจนถึงวันนี้ถึงเปลี่ยนคนได้ขนาดนี้มันเป็นความประทับใจ สมัครสมานสามัคคีคำสอนของพ่อ โครงการของพ่อทำให้คนไทยรักกันค่ะ
เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน